活在世上单枪匹马，一生不留什么梦啊痴狂，梦如幻想地狱天堂，山高路远我自有方向。我又点了一盏灯，我又点了一盏灯，我又点了一盏灯，我又点了一盏灯。这从前一半一半，缘起缘灭，终究散尽，云起云
เรียนเชิญนะครับท่านนายกท่านรองนายกไพลินกองพันธ์นะครับกราบขึ้นมากล่าวเปิดงานนะครับในการประกวดในค่ำคืนนี้นะครับขอกราบเรียนเชิญครับ
落，
การประกวดในวันนี้นะคะก็อยากให้หนูน้อยทุกคนเนี่ยประกวดอย่างมีความสุขแล้วก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะที่ จัดประกวดงานนี้ขึ้นมานะคะก็เรียกว่างานหน้านะคะคิดว่าจะเป็นงานต่อๆไปที่คณะกรรมการแล้วก็ผู้จัดในวันนี้นะคะจะต้องจัดขึ้นอีกนะคะขอบคุณมากค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับท่านรองนายกนะครับ นะครับผมหมายเลขสามครับเด็กหญิงอังคณาสุขขนอมนะครับน้องแปะเปียะนะครับผม ลำดับต่อไปนะครับผมหมายเลขหกครับเด็กหญิงธนวดีบริบูรณ์โชคน้องกิมลังครับผม ระหว่างรอนี้สามารถให้กำลังใจน้องๆได้เลยนะครับและสามารถให้กำลังใจบุตรหลานของท่านได้เลยนะครับผม หมายเลขเก้าครับผมเด็กหญิงธนวันนะครับบริบูรณ์โชคน้องกิมแชร์ครับ ระหว่างนี้นะคะท่านผู้ปกครองที่มีดอกไม้อยู่ในมือแล้วนะคะสามารถเรียกน้องๆนะคะมอบพวงมาลัยมอบดอกไม้ได้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องๆผู้เข้าประกวดทุกท่านได้เลยนะครับผมอย่าช้านะฮะ
หนูชื่อเด็กหญิงอิงคณาสุขถนอม ชื่อเล่นชื่อแปะเปียค่ะ ปัจจุบันศึกษาอยู่ที่โรงเรียนหัวหินวิทยาลัย ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ก่อนอื่นหนูต้องขอขอบคุณท่านผู้ใหญ่ใจดี ที่จัดงานดีๆ สวยงามสุดแสนอลังการในครั้งนี้ ให้หนูมาร่วมสนุกทำความฝันของเด็กน้อยคนนี้ ให้หนูมีประสบการณ์ใหม่ๆที่ต้องเรียนรู้ หนูขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ新年快乐，我是友谊就是一片。หนูขอให้ทุกคนมีสิริมงคลในชีวิตนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
อ่าขอเสียงปรบมือน้องปอเปียะครับผม
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงธนวดีบริบูรณ์โชค ชื่อเล่นชื่อกิมลังค่ะ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า โรงเรียนหัวหินวิทยาลัย ก่อนอื่น หนูต้องขอขอบคุณท่านผู้ใหญ่ใจดี ที่จัดงานดีๆ ให้พวกหนูได้มาแสดงความสามารถ ให้เยาวชนคนรุ่นหลัง ได้มาหาประสบการณ์ใหม่ๆ ในวันนี้หนูขอให้ทุกคนร่วมส่งแรงเชียร์แรงใจให้หนูด้วยนะคะ ซื่อซื่อ水利之以满汉本满利หนูขอให้ทุกคนร่ำรวยเงินทองกำไรมากมายนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับน้องกิมลังด้วยนะครับผม
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงธนวัฒน์บริบูรณ์โชค ชื่อเล่นชื่อน้องกิมแชร์ ปัจจุบันศึกษาอยู่ที่โรงเรียนหัวหินวิทยาลัย ชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม วันนี้หนูดีใจมากที่ได้มีส่วนร่วมมาร่วมกิจกรรม หนูน้อยไชนิสหัวหิน หนูต้องขอขอบคุณผู้จัดใจดี และคณะกรรมการที่น่ารักทุกคน วันนี้หนูขอให้พี่ๆ น้องๆ ส่งแรงเชียร์แรงใจ ให้สาวน้อยหน้ามนคนน่ารักอย่างหนูด้วยนะคะ我是用以立功喜发财เอาใส่จิ้งเปาหนูขอให้ทุกๆท่านสมหวังในทุกๆเรื่อง ขอให้ราบรื่นเงินทองไหลมาเทมานะคะ ขอบพระคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้น้องกิมแชร์นะครับผมอ่าแล้วก็กำลังใจของน้องกิมแชร์นะ รางวัล Best Costume นะครับผมได้แก่หมายเลขขอซาวทีฮะ หมายเลขหกครับ เด็กหญิงธนวดีบริบูรณ์โชคน้องกิมลักนะฮะสตาฟครับมารับดอกไม้รับดอกไม้ของหมายเลขหกไปหน่อยนะฮะอันนี้ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับน้องหมายเลขหกแล้วก็คุณแพทริเซียด้วยนะ รางวัลต่อไปนะครับ Best Personality นะครับผมขอกราบเรียนเชิญนะครับคุณสุนภาลินซีซีเนีย Missus Thailand สองพันสิบแปด นะครับขึ้นมามอบรางวัลให้กับน้องด้วยนะครับ และรางวัล Best Personality นะครับได้แก่หมายเลข หมายเลขเก้าครับเด็กหญิงธนวรรณบริบูรณ์โชคน้องกิมแชร์นะครับผม รางวัลต่อไปนะครับเป็นรางวัล Photogenic นะครับของกับเรียนคุณปรีนะครับมันตาใบแย้มนะครับประธานบริษัท พี ทู เอส Organization นะครับผมขึ้นมามอบรางวัลนะครับผม และรางวัลนะครับ Photogenic นะครับได้แก่หมายเลข หมายเลขสามครับเด็กหญิงอังคณาสุขถนอมน้องแต่เปียครับ ดอกไม้ส่งให้สตาฟหลังเวทีนับคะแนนได้เลยนะครับ มิสแกรนด์นะฮะสมุทรปราการแล้วก็มิสแกรนด์ประจวบคีรีขันธ์นะครับผมประจำปี สองพันยี่สิบสาม นะฮะ และ รางวัลนะครับ Grand Idol นะฮะได้แก่หมายเลข หมายเลขเก้าครับเด็กหญิงธนวรรณบริบูรณ์โชคน้องกิมแชร์นะครับผม
ใหม่เรามีโครงการนะครับอ่า The Grand Idol นะครับ เพื่อน้องเนี่ยจะมองเขาเรียกว่าน้องพี่พี่มิสแกรนด์เป็นแบบอย่าง ถ้าอายุถึง สิบแปด ปี ก็มีความใฝ่ฝันว่าอยากจะ เอ่อเป็นมิสแกรนด์เป็นตัวแทนของจังหวัดนะครับ The Grand Idol ของเรานะครับ มีมงกุฎนะครับสำหรับอันนี้อันนี้น้องไปร่วมงานกับเราเนาะแต่ใครที่ต้องการเป็น The Grand Idol ถ่ายรูปคู่กับพี่อิงฟ้า นะครับ เดินบนแคทวอล์กคู่กับพี่อิงฟ้านะครับ เรารับ เก้า คน
และรางวัล Popular Vote นะฮะ ได้แก่หมายเลข หมายเลขหกครับเด็กหญิงธนวดีบริบูรณ์โชคน้องกิมล้างนะฮะชนะไปด้วยคะแนนหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดคะแนนนะครับผม หมายเลขแรกนะครับที่จะผ่านเข้ารอบนะครับรอบเจ็ดคนสุดท้ายได้แก่ หมายเลขเก้าครับเด็กหญิงธนวัฒน์บริบูรณ์โชคน้องกิมแชร์นะฮะ หมายเลขสามครับเด็กหญิงอัคนาสุขนอมน้องแปะเปียนะครับ อะไรที่บ่งบอกว่าหนูเป็นคนดีของสังคมครับ
แน่นอนค่ะ ตอนนี้หนูยังเป็นเด็กอยู่ สิ่งที่จะบ่งบอกว่าหนูเป็นคนดีของสังคม คือการกตัญญูกตเวทีค่ะ เชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่ ครูบาอาจารย์และคนอื่นๆค่ะ และตั้งใจเรียนหนังสือค่ะ แค่นี้ค่ะก็สามารถบ่งบอกได้แล้วค่ะ ว่าหนูเป็นคนดีของสังคม ขอบพระคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับน้องหมายเลขสามของเราด้วยนะฮะถ้าหนูสามารถเลือกคบคนสองประเภทระหว่างคนที่ชอบติฉินนินทากับคนที่ขี้ลักขโมยหนูจะเลือกคบใคร
ถ้าหนูจำเป็นต้องเลือกนะคะ หนูขอเลือกเพื่อนที่ติฉินนินทาค่ะ เพราะเพื่อนที่ติฉินนินทารู้กันแค่ระหว่างเราสองคน ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ใคร แต่ถ้าในชีวิตจริงหนูสามารถเลือกเอง หนูสามารถเลือกเองได้ หนูจะไม่คบคนทั้งสองประเภทนี้เลยดีกว่าค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับน้องหมายเลขหกนะครับน้องกิมลังโตขึ้นหนูอยากจะเป็นอะไรครับ
ถ้าโตขึ้นหนูอยากเป็นจิตอาสาค่ะ เพราะหนูอยากมีส่วนร่วมในการช่วยเหลือผู้อื่น หนูคิดว่าประโยชน์ส่วนรวมมาก่อนประโยชน์ส่วนตนค่ะ ถ้าทุกคนบนโลกนี้ไม่หวังผลประโยชน์ส่วนตน ก็จะมีแต่คนที่มีน้ำใจ มีความเอื้อเฟื้อต่อกัน และจะเป็นคนดีของสังคมด้วย หน้านอกบอกความงาม หน้าในบอกความดี เพราะฉะนั้นเราทุกคนต้องหมั่นสร้างความดีต่อกัน และขอให้ช่วยเหลือผู้อื่น แค่นี้ทั้งผู้ให้และผู้รับก็จะมีความสุขแล้วค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
รองชนะเลิศอันดับสองได้แก่หมายเลข หมายเลขสามครับเด็กหญิงอังคณาสุขนอมน้องแปะเปียนะครับผมจะได้รับเงินรางวัลนะฮะ สองพัน บาทนะครับพร้อมสายสะพายและถ้วยรางวัลนะครับผม อ่ะคราวนี้เราเหลือสองเบอร์นะครับหมายเลขเก้าและหมายเลขหกนะฮะอันดับหนึ่งนะครับผม รางวัลชนะเลิศจูเนียร์ไชนิสหัวหิน สองพันสาม สองพันยี่สิบสาม ได้แก่หมายเลข หมายเลขเก้าครับเด็กหญิงธนวรรณบริบูรณ์โชคนะครับน้องกิมแชร์นะครับผมส่วนรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับได้แก่หมายเลขหกนะครับเด็กหญิงธนวดีบริบูรณ์โชคนะครับนี้นะครับจะเปิดไม่ได้เลยถ้าขาดผู้สนับสนุนใจดีในค่ำคืนนี้ทั้งหมดเลยนะครับขอขอบคุณนะครับหรือพลาดรางวัลไปในค่ำคืนนี้ก็อย่าเสียใจนะฮะพัฒนาบุคลิกภาพนะฮะ